พอโอลิมปิกเริ่มขึ้น ก็ไม่มีใครสนใจเราเลย เราก็เลยออกจะหน้าบึ้งบึ้ง <laughs> เป็นไร ฮะ เป็นไร โอ้ ดิโตนแมวเด้บาดนี่ ดิโตนแมวเด้บาดนี่ ไม่มีใครสนใจแมวเลย พากันดูแต่กีฬา อะไรก็ไม่รู้ แมวก็ไม่รู้เรื่อง เอา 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 แมงงอดตอด แมงงอดตอดแมว โอ้ย สงสารแมวจังเลย โอ้ย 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 สงสารจังเลยเว้ย <laughs> สงสารจังเลย ดูบรรยากาศข้างนอก ดูบรรยากาศข้างนอกสิ น่าสงสารไหม ไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> ไปไหนก็ไม่ได้ ท้องฟ้าเปิดอยู่เด้อวันนี้ ท้องฟ้าเปิดอยู่นะ แต่มันหนาวเนาะ มันหนาว ก็เลยไปไหนไม่ได้ ดูบรรยากาศบนหลังคา อันนี้คือส่วนที่ค้าง อันนี้คือทำอะไรไม่ได้แล้ว ทุกอย่าง สต็อป หยุดนิ่ง เอาแทรกเตอร์มากวาดมานี่ก็บ่ได้นะ เพราะว่าหิมะรอบข้างมันสูง ไม่สามารถเข้ามาได้ถึงจุดจุดนี้ อาการของแมวก็เลยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย สงสารแมวจังเลย โอ้ย โอ้ย เป็นอีหยังเนาะเนี่ย เป็นไรอ่ะ ฮะ เป็นไรครับ โอ้ย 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 โอ้ โอ้ เป็นไร รำคาญใช่ไหม รำคาญเสียงทีวีใช่ไหม เปิดอะไรดังจังเลย เหมือนคนหูหนวกเลย <laughs> แมวก็เลยหงุดหงิด โอ้ย สงสารแมวจังเลยนะ